คนออกอีกแล้วเด้อ โอ้ยกำลังงามครับ เนี่ยออกอีกแล้วนะครับ ออกอีกแล้วนะ นี่หัวยังดำๆเลย นี่ครับกำลังจะโผล่ก็มีอุ้ยหัวหลุดก็มี โอ้ย สวยๆครับ กัดดังปุ๊กเลยครับ นี่ ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็เจอกับผมอยู่ที่ป่าอีกแล้วไป หลังจากที่ฝนตกมา แล้วก็หยุดไปประมาณ 4-5 วัน ก็ เราไป ออกล่ากันครับเห็ดโคนก็ต้องมีการโผล่อีกแล้วจะออกอีกหรือไม่ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน เนี่ยร่องรอยที่ผมเคยเก็บไปก่อน หน้านี้ เดี๋ยวต้องคอยมองดีๆนะครับเพราะว่า ดอกของเขา จะคล้ายคลึงกับใบไม้มาก เราต้องเดินช้าๆ ค่อยตรวจดูนะครับผม ไปเดี๋ยวลุ้นกันครับ ครับออกอีกแล้วครับเห็ดโคน เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกอีกแล้วครับ แจ๋ว ไปครับลุยต่อครับ ออกอีกแล้วนะครับ เห็ดโคน เห็ดโคนออกอีกแล้วเด้อ โอ้ยกำลังงามครับ เนี่ย ออกอีกแล้วออกอีกแล้วไปครับผมเก็บกัน อุ้ยสะใจเลยท่านผู้ชมครับ ออกอีกแล้ว แต่หมูไม่ค่อยใหญ่เดี๋ยวค่อยดูเผื่อมันเจอหมูใหญ่นะครับ ดอกสวย ชืบ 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 ถอนครับ นี่ นี่ครับนี่ นี่ นี่ นี่ครับ สวย นี่ นี่ โอ้ย โอ้ยแจ๋วๆครับผม นี่ครับออกอีกแล้วเด้อออกอีกแล้วเด้อใครที่ สายเห็ดนะครับ ออกอีกแล้วนะครับ ออกอีกแล้วนะ นี่หัวยังดำๆเลย นี่ครับกำลังจะโผล่ก็มีอุ้ยหัวหลุดก็มี ดอกขาด ขึ้นอีกแล้วเด้อครับขึ้นอีกแล้วเด้อ นี่ครับ มีโอกาสหามาหาได้เลยเด้อเก็บครับผม นี่ดอกหลุด ของไว้ก่อน อันนี้ สวยงามเลยครับ เด้ง หัวหลุดไปเลยครับ อยากได้ลึกๆ นี่ครับ งามเด้อ นี่ครับ งามเด้อ โผล่อีกแล้วโผล่อีกแล้วครับโผล่อีกแล้ว โผล่อีกแล้ว เอ้า ขาหักดอกหลุดอีกแล้ว นี่ครับ ย้ายตำแหน่งก่อน เพราะเราต้องเก็บตรงนี้ โอ้ย สวยๆครับสวยๆ ก็ออกบริเวณตำแหน่งที่เคยออกนะครับ ไปดูได้ครับผม ขึ้นอีกแล้วนะครับ เนี่ยรอบที่แล้วผมก็เก็บตรงนี้ไป เนี่ยครับรอยที่ผมเก็บอยู่ตรงนั้น แต่มันออกตรงนี้ ใกล้ๆกันเลยครับ นี่ครับ โอ้ยสวยๆครับ โผล่อีกแล้วเด้อโผล่อีกแล้วเด้อ กินก่อนใครอีกแล้วครับชุด2ครับ ชุดแรกหมดไปแล้วนี่ชุด2นะครับ โหลำบากเลยฝั่งโน้นครับ โอ้ดอกหลุดไปอีกแล้ว นี่ นี่ครับ สวยๆ นี่ครับ นี่ครับ โหดอกใหญ่ๆ อ่ะเก็บครับผมนู่นอีก สวยๆครับ โหอีกแล้วนะครับนี่ครับหมู่หนึ่ง โห สวยๆครับ ปุ๊กนะครับ นี่ อันนี้ สวยครับกำลังจะบานนะครับ เราต้องมาเจอก่อนแบบนี้ถึงจะ สวยนะครับ บานแล้วเดี๋ยวจะไม่สวย นี่ครับดอกก็ลองแรงลองแรงแรงครับเป็นตุ๊กตาหัวสั่นแล้วครับ แมงนะครับแมงเล่นงานแหละ แมงลุยแล้วครับเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ สวยครับสวยๆ นี่ครับสวยๆครับ นี่ครับ นี่ แต่ดอกนี้ลองแรงลองแรงนะครับ แมงเล่นดอกแล้ว นี่ครับโอ้โห เรียบร้อยงามอีกหนึ่งรอบครับเก็บครับผม ดูยังให้ดูก่อน ดอกหลุด นี่ครับ โอ้ย แจ๋วครับผม เก็บครับ ดอกน้ำดอกน้ำ ยังสวยครับ ปุกเลย ดูเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก็ แมงเล่นเดี๋ยวเอาดอกนี้ขึ้นก่อน ดอกหลุดแล้วครับ วางก่อน มา พาท่านผู้ชมดูดอกนี้ เดี๋ยวจะให้ดูขานะครับ ผมจะให้ดูขา ว่าเป็นยังไงขนาดไหน ไม่ต้องอะไรมากมายครับ เก็บแบบไม่ธรรมดา โอ้ย นี่ครับกำลังขึ้นใหม่ แต่ว่าขอดอกนี้ก่อน โอ้โห โอ้ ดูขาครับ ดูขาเห็ดก่อน เดี๋ยวผมจะสวมหมวก นี่ครับมันขึ้นนะครับปวกเล่นงานซะละเห็นไหม เดี๋ยวผมสวมหมวกให้ดูก่อน โอ้หมวกหล่น นี่ครับ ดูขากับนิ้วมือผม มันจะขนาดไหน โอ้โห เก็บครับผม อุ้ยแต่พอแกงอยู่นะ ตรงนี้ ออกอีกแล้วเด้อออกอีกแล้วเด้อครับชุด2นะครับ อาจจะไม่เยอะ ถอนได้แล้วครับ นี่ครับชุด2ชุด2ชุด2เด้อชุด2เห็ดโคนชุด2นี่ครับ นี่ เห็ดโคนชุด2โอ้ขาด นี่ครับสวยๆนะ อีกนู่นอีก นี่ นี่ครับ สวยๆครับ ชุด2ได้แกงแน่ ขึ้น จิ้มเอา นี่ครับเก็บครับผม ผลประกอบการเห็ดโคนชุดที่2นะครับ ออกอีกแล้วไอ้ครับผมใครรู้ตำแหน่งไปเก็บได้นะครับผม เพราะว่า ผมก็หาไม่หมดป่าหรอก แต่ถ้าคนเคยเอาตรงไหนมันก็เกิดตรงที่เดิมๆนะครับผมเนี่ยครับ โอเคครับผม ขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อนไปเจอกันใหม่ สวัสดีครับ